โอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมแล้วในการยินเตอร์นะครับผมอยู่กับรายการ GT Gamer Team นะครับผมตอนนี้อยู่กับในงานวันคริสต์มาส Day นะครับผมคริสต์มาสปาร์ตี้ของห้อง3/4นะครับผมเดี๋ยวเป็นไงเข้าไปดูกันดีกว่าไป เข้ามาเข้ามา นั่งกินข้าวมันสบายใจเลย ไปไอ้คนนี้มาเลยคนแรกเลย มานี่เลย มานี่กัน ไปกันคนแรกครับผมตอนนี้ กิจไอชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้องมิกกี้ครับ
มิกเก้นะครับผมขอถามเลยนะครับว่าวันคริสต์มาสอยากได้อะไรเป็นของขวัญครับ
อยากได้ บัตรทูสัก500
มาดู500
เอา250ใบหนึ่งก็200อีกใบหนึ่งจะเติมพีพีกับฟีฟ่า
โอ้ แล้วฟีฟ่าหมดไปกี่บาทครับ
เกือบ2,000อ่ะ เฮ้ย
โอเคเอาครับ ก็มาต่อคนต่อไปนะครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อสุดสวยค่ะ ชื่อสุดสวยค่ะ ชื่อสุดสวยค่ะ
สุดสวย
ชื่อไม้ค่ะ
มานะครับผมวันขอถามว่าวันคริสต์มาสอยากได้อะไรเป็นของขวัญครับ
อยากได้คิมจองอินเป็นผัวค่ะ
คิมจองอินใครวะ
เกาหลีป้าเกาหลี
เออโอเค
คุยก็ได้
ยับปุยนะครับผม
พี่ต้นก็ได้ค่ะ
ครับผมไปคนต่อไป
ยังอ่ะบ้ากล้องอ่ะ
มากล้องโอ้
กูเบรกตัดทิ้งได้ปะ
โอเคครับคนต่อไปครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อหมวยค่ะ
หมวยนะครับผมขอถามว่าวันคริสต์มาสอยากได้อะไรเป็นของขวัญครับ
อยากได้รองเท้าใหม่
อยากได้รองเท้าใหม่ทำไมวะ
มันขาด
แม่รองเท้าไม่มีใส่อ่ะโอเคมาคนต่อไปไอ้อ้วนเนี่ยครับไอ้อ้วน ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมจิ
เมจิขอถามหน่อยเมจิ
มันกินมากเหรออยากได้ความรักและความอบอุ่น
ฮะ
ความรักและความอบอุ่น
เย้แค่คนแรกที่ตอบความรักและความอบอุ่นนะครับผมไปต่อไปไอ้นี่แหละชื่ออะไร
พลอยพลอยพลอย
ชื่อพลอยนะครับผมวันคริสต์มาสอยากได้อะไรเป็นของขวัญครับ
อยากให้ป๋าแคสเกมมัน
โอ้ ทำให้เลยเนี่ยรักเลยเนี่ย
เอาหนุกหนุกอ่ะหนุกมากๆอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวทำ
เดี๋ยวเราตามดู
มาคนต่อไปถามบ้านหน่อย
ดีค่ะ ชื่อมิวค่ะ
ยังไม่ถามชื่อ ชื่อมิวนะ
อะไรก็ได้ อะไรเหรออยากได้คนนั้นเนี่ยพูดไม่ดีพูดไม่ดีไม่ไม่ดูหรอก
อยากได้คนนั้น ดี
คนไหนคนไหน
อะไรก็ได้ก็อยากให้แบบมีตัวย่อเป็น
โอเควันนี้คุยไปเลยจับวงเลย3-4 คนนี้มา
สวัสดีค่ะ
ครับผมมาคนต่อไปครับผมเฮ้ย
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อเมย์นะครับผม
มาให้มาเหรออยากได้ชับปุยอ่ะ
ชับปุยทำไมไม่แต่คนอยากได้ชับปุยวะ
เอาพี่ต้นนฤบดินทร์ก็ได้เบอร์13อ่ะ หล่อโคตรชอบมาก
โอเคไม่มีใครได้มือโกกูเลยโอเคคนต่อไปมาหน่อย นู่นกล้องอยู่นู่นชื่อรู้ชื่ออะไรชื่อเจนะ
อยากได้หมวกอยากได้โทรศัพท์อยากได้หูฟังใหม่อยากได้รองเท้าใหม่อยากได้ มอไซค์
อยากได้เยอะแล้วเราเนี่ย
เป็นคนมักมาก อันนี้ยืนแดกก่อนยืนแดกก่อน
โอเคครับชื่ออะไรครับผม
ก็ชื่อนิจการไง ชื่อนิดชื่อนิด
โอเคครับผม อยากวันคริสต์มาสอยากได้อะไรของขวัญครับ
อยากได้โก้ อยากได้ความสุขแค่นั้นแหละเฮ้ย
อยากได้ความสุข
อยากได้ผู้ชายหล่อๆห้อง6/3
โอเคโอ้ยนี่พวกนี้เจ็บผู้ชาย
แต่ว่า
เฮ้ยตากล้องจับภาพโอ้ขอไปแขกรับเชิญหน่อยครู
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราครูสามคนคณิตศาสตร์นะคะมาเยี่ยมห้อง3/4ค่ะ วันนี้ห้องนี้นะคะจัดงานคริสต์มาสค่ะเรามาดูกันว่าห้องนี้ทานอะไรบ้าง น้ำแข็งค่ะอย่างแรกเลยน้ำแข็งค่ะมีสปาเกตตี้ด้วยค่ะ สปาเกตตี้ซอสแดงภาษาอังกฤษสะกดว่าไงคะ
อะไรวะสปาเกตตี้ tomato sauce ครับผม
โอเคค่ะ มันฝรั่งทอดค่ะ นี่ค่ะแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยไส้กรอกทอด เออรสเนื้อน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
อ่ะครูกินเลยครูกินเลยครูลองสักชิ้นหนึ่งผมให้
เดี๋ยวกูลองชิมหน่อยนะคะ มันแข็งมาก
<laughs> เออขอถามหน่อยนะครู
คิดกันนี้นะ
ครับ
ยังไม่ได้อะไรเป็นของขวัญเลยอยากได้อ่ะมีอะไรจะให้ปะ
ไม่มีครู
เดี๋ยวรอดูก่อนหมดวันแล้วถึงจะได้
ครับผม ครับผมขอบคุณครับผมครับ
จ้า
มา เอา ครูไอ้ขอถามหน่อยนะ
ฮะ
วันคริสต์มาสอยากได้อะไรเป็นของขวัญครับ
อยากได้ อะไรดีอะ อยากได้อะไรดีอะเรื่องออกกำลังกาย อยากไปเดินสวนเขา
อยาก
อยากผอมอยากผอม
โอ้อยากผอมแล้วครู
แต่ทำมาหลายปีแล้วทำไม่ได้
อยากต่อไปอ่ะ คนต่อไปใครดีขอโทษนะไม่รู้
อยากได้เขาคนนั้นขึ้นมา
ใครครับครู
อยากได้ผู้ชายจบ
อยากได้ผู้ชาย โอเคมา โอเค โอเคครับผมมาสองคนเลยมาชื่ออะไรครับผมสองคนนี้ชื่ออะไรครับ
ผักบุ้งค่ะ
ชื่อแบงค์ ขอถามหน่อยนะครับผมสองคนนี้ดูวันคริสต์มาสแล้วแน่อยากได้อะไรเป็นของขวัญครับ
อยากได้ของที่อยากได้
อะไรล่ะอะไรล่ะ
ก็มันอยากได้เยอะไงก็ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรจริงๆอ่ะก็แบบอยากได้ของที่อยากได้ทุกอย่าง
อ๋อโอเคครับ
อยากได้โทรศัพท์
อยากได้ผู้ชายใช่ไหมมึงอ่ะไปเลย
ย่าไม่
โอเค โอเคครับต่อไปต่อไปต่อไป ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออามค่ะ
อามาครับผมเอาวางข้าวก่อนวางข้าว ขอถามหน่อยครับผมวันคริสต์มาสอยากได้อะไรของขวัญนะ
ผู้ชายหล่อๆสักคนค่ะ
ใครครับ
ครูเบกก็ได้ค่ะ
โอ้ยรักตายเลย โอ้ไหนกะ โอ้โห